หลับตา <laughs> ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เอาเจ้าชายสิทธัตถะก่อนเจ้า
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right, balance is the guide.
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not too much work, not too much play, balance is the way.
This path so easy to follow. Keep your balance wherever you go. Now wave goodbye to your sorrow. Don't wait till tomorrow. Now I've learned what the Buddha says. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right, balance is my guide.
Not too much work,
not too much play,
let's walk the middle way.
วันนี้ก็เป็นตอนที่ 4ของคุณพ่อยุ่นสมาน <laughs> ฉายาท่านเนาะ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นก็มีสเก็ตข่าวสั้นๆนิดหน่อย ท่านบรโลกเนาะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ ก็เป็นเรื่องที่ เทพธิดาอาซิมนี่แหละ ซึ่งตอนนี้นี่ อยู่ในความดูแลของ พระลูกชายเนี่ยนะ ที่จะ ไปแนะนำให้ ท่าน นั่งสมาธิ ซึ่งเทพธิดาอาซิมก็ ทำตามอย่างที่พระลูกชายแนะนำมาโดยตลอด จนกระทั่งณตอนนี้นะจ๊ะ เทพธิดาอาซิมนี่ไม่ได้ไปไหนเลยปกติเนี่ย ชาวสวรรค์เนี่ยขึ้นไปใหม่ๆนี่นะ จะตื่นเต้นกับทิพยสมบัติ อะไรต่างๆมากมายจะต้อง เดี๋ยวก็ไปตรงนั้นเดี๋ยวก็ไปตรงนี้เดี๋ยวนู่นหรือไม่ก็นั่งอยู่กลางวิมานแล้วก็ตรวจทิพยสมบัติเลยล่ะ หรือไม่ก็แวะ ไปสวนไปสระไปนู่นไปนี่ นึกออกไหมจ๊ะ แล้วก็จะไปปลื้มตรงนั้นตรงนี้นึกถึงบุญอะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อพระลูกยายไปกำกับอย่างนั้นนะ ทาง observer ไปสังเกตการ นี่นะแบบให้ เทพธิดาอาซิมได้เห็นตัวกลับไปปรากฏตัว หรือการนำพาตัว เนี่ยจ้ะ ไปเฟสหนึ่งอะไรต่างๆ เพราะท่านตั้งใจมากเลย อยากจะอัปเกรด เป็นเฟสหนึ่งให้ได้ อยากเนี่ยนะจ๊ะอยากให้โยม อาซิมเนี่ยเทพธิดาอาซิมเนี่ยนะ ไปตรงนั้น แต่ต้องเป็นความสมัครใจของท่านเทพธิดาอาซิมด้วย จึงพาไปทัวร์ นี่เนาะ โอ้ เฟสหนึ่งไม่ใช่ว่าเฟสสองไปตรงนั้นง่ายๆนะ เหมือนในโลกเนี่ยหมู่บ้านของเศรษฐี นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปง่ายๆ เขาจะมีอาณาเขตมีบริเวณมีอะไร มียามมีรปภ.มีโน่นมีนี่ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ง่าย แต่ว่ามันก็มีวิธีการที่ไปได้อย่างง่าย นี่ เนาะ พระลูกชายท่านก็เอา องค์ละนี่เนาะ พาไปเลย อย่างที่ได้เล่าให้ฟังมาหลายตอนนั้นนะเอาเวลานิดเนี่ยเนาะ จนกระทั่งเทพธิดาอาซิมเนี่ย มีความปลื้มปีติ มาก บอกโอ้ตื่นตาตื่นตาตื่นใจตื่นจริงๆโอ้ตรงนี้ทำไมก็ดีกว่าตรงนั้นเนาะ ทำไมใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่เนาะ โอ้ดีจังเลย แล้วกลิ่นที่นี่หอมหอม หอมกว่าเฟสสองนะ <laughs> หอมยกระดับ นี่นะ คือ <laughs> หอมกว่าเฟสสอง <laughs> กลิ่นนี่นะทิพยสมบัติก็สวยงามกว่าอะไรทุกอย่างก็ปราณีตกว่า คำว่าปราณีตเนี่ย ทั้งสิ่งที่ตาเห็น ตาทิพย์ของเทพธิดาอาซิมเห็น หู ได้ยินเสียงนี่เนาะ ทุกอย่างเลยเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนึกต่อไปก็แล้วกัน อันเป็นทิพย์ ได้ เห็นได้ดูได้ดมได้โดนอะไรต่างๆเนาะ โอ้มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ปีติเบิกบานและมีความปรารถนาอย่างยิ่งอยากจะมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระลูกชายก็ พยายามบอก เฝ้าเพียรบอกนะจ๊ะ ใหม่ๆก็บอกยังไม่เป็น หนักๆเขาก็รู้วิธีการบอก เทพธิดาอาซิมเนี่ยนะจ๊ะ ซึ่งง่ายตรงรัดที่สุดคือ มันต้องใจถึงใจ เอาใจอาซิมน่ะมาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจอาซิม ต่างคนต่างใส่ใจ ตามทันไหม นี่นะแต่ต้องรู้ว่าที่ตั้งของใจอยู่ตรงไหนนี่เนาะ แล้ว เอาใจก็มาใส่ได้อย่างไร แล้วเอาใจเราไปใส่ตรงนั้นได้อย่างไงนี่นะต่างคนต่างใส่ใจนี่นะ มันต้องใจหยุดก่อนนี่นะจึงจะทำอย่างนี้ได้ นี่ในการใส่ใจซึ่งกันและกันนี่นะ แล้วก็สื่อสารไปเรื่อยๆตอนนี้เกิดสมัครใจอยากจะไป อย่างเต็มกำลัง เพราะนั้นก็นั่งสมาธิ สะบั้นหันแหลงเลย จนกระทั่งเข้าถึงกายทิพย์ละเอียด แล้วก็ ดีขึ้นไปเรื่อยๆดีไป เรื่อยๆเรื่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้เทพธิดาสิ้น ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น นอกจาก หยุดกระนิ่งอย่างเดียวภายใน แล้วก็สว่างวับวับดีกว่าลูกสาวบางคนอีก ที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี่นะ นี่นะ ดีกว่าลูกสาวห้าสาวฝุ่นฟุ้งอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะ วันนี้นะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลูกสาวฝุ่นฟุ้งเนี่ย <laughs> ทั้งห้านี่นะ ห้าสาวนะ ต้องขยันนั่งให้ดีนี่เนาะ มีความเพียรอย่างถูกหลักวิชา งี้จ้ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งสะเก็ดนิดๆเอามาสะกิดหน่อยๆนี่นะ ก็คือ เรื่องอุบาสกเขตใน อ๋อ เป็นเทพบุตรสุดหล่อที่กำลังนั่งสมาธิ นี่แหละจ้ะ อยู่ที่ หน้าเจดีย์ นี่เนาะ นิ่งตรงนั้นเนาะ โอ้ใจดิ่งเข้าไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ ไปถึงพระในตัวแล้ว โอ้นี่จ้ะ ถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว ก็ มีความปีติปราโมทย์ใจมาก ทั้งกายก็ดีทิพยสมบัติก็ดีเทวรถก็ดีก็ โจ้พลึบเลย โอ้สว่างสวัย มอบแมบนี่เลยนี่เนาะ ก็ รอวันเวลาที่ ชำระร่างเสร็จก็ในวันอาทิตย์นี้ก็ จะเดินทางไกลละ เดินทางกลับแล้วนะกลับ home sweet home เนาะ ตอนนี้ก็ทำอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ เรื่องนี้ก็ต้องสอนให้รู้ว่าเหมือนกัน สมาชิกเขตในนี่เนี่ย ต้องไปด้วยตัวเองเนี่ย จะปีติและภาคภูมิใจ นี่เนาะ คนอื่นก็จะมาให้เขาแค่ตามไปส่ง แต่ไม่ต้องส่งไป อย่างนั้นเนาะ ให้แค่ตามไปส่งชื่นชมโอ้ท่านเทพบุตรใหม่นี่ทำไมนี่นะ มีวิมานใหญ่โตอลังการขนาดนี้นะ อย่างนี้เนาะ ถึงจะดี คราวนี้เราก็มาเข้าเรื่องตอนที่ 4ของคุณพ่อยุ่นสมาน ต่อนิดหน่อยนะจ๊ะ เมื่อกายเรียฟังกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อาทีมยุ่นสมานหวานเสมอฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เมื่อกายเรียกของคุณพ่อของลูกได้แปรเปลี่ยนไปเป็นกายเทพบุตรพรหมเทวาระดับกลาง ที่มีวิมานซ้อนอยู่ในเขตบริเวณเดียวกันกับบ้านท่านในเมืองมนุษย์แล้วจะถือสาครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ นี่จำเขามาเล่าให้ฟังนะ ทุกเรื่องจำเขามาเขาเล่ามาก็มาเล่าต่อแค่นั้นเองเนาะ แต่คนที่เล่านี่ก็ไม่ใช่เขาอยากให้เล่า เขาก็ไม่บอกต้องถามเขา ถามเขาก็บอก บอกก็มาบอกต่อ อย่างนี้เนาะ นี่พระปากครูไม่ใหญ่มีรัศมีเนี่ย มันจะมอบมอบแมบแมบเนี่ย ถ้าภาษาบ้านๆก็เรียกปากสว่าง นี่เนาะ <laughs> กลับมาเล่าสู่กันฟังเนาะ อย่าถือสาก็แล้วกัน เมื่อการเรียกของคุณพ่อลูกได้แปรเปลี่ยนไปเป็นกายเทพบุตรภูมิเทวาระดับกลางที่มีวิมานไม้ซ้อน อยู่ในเขตบริเวณเดียวกันกับบ้านท่านในเมืองมนุษย์แล้วคำว่าวิมานไม้เนี่ยไม้ใน ปรโลกไม่เหมือนในเมืองมนุษย์นะจ๊ะ ดูเผินๆคล้ายกัน เฉพาะภูมินะจ๊ะแต่ไปดูใกล้ๆละเอียดละออแตกต่างกัน ละไม้มีกระทั่งไปถึงไม้บนสวรรค์ในเทวโลก อันนั้นแตกต่างทั้ง รูปลักษณ์แล้วก็รายละเอียด โอ้น่าศึกษาเรียนรู้ทีเดียว เป็นไม้หอม ทั้งสิ้น หอมแตกต่าง <laughs> จะว่าอันนั้นหอมกว่าหรือหอมกรุ่น หรือหอมอะไรที่มากกว่า <laughs> นี่นะ ก็มันหอมแตกต่างเนี่ย เคยเปลี่ยนบรรยากาศนี่ก็หอมอย่างหอมอย่าง หอมทีละอย่างนี่นะ <laughs> คุณพ่อลูกก็รู้สึกอเลิศเบิกบานและตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก เพราะกายใหม่ ซึ่งคือกายเทพบุตรพรหมเทวังท่านทั้งหล่อ ทั้งหนุ่มขึ้นไปกว่าเดิมมากๆและดูก็ละไม้คล้ายกับชายหนุ่มรูปงามที่มีอายุประมาณ36ปี นี่นะประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ถึงกับในเทวโลกนะจ๊ะ ประมาณนี้ แต่ถ้าสั่งสมบุญไปเรื่อยอายุจะอ่อนลงมาเรื่อยๆนะ คือดูวัยดูอ่อน แต่อายุเยอะ นี่นะจ๊ะ วันเวลาผ่านไปเยอะแต่ว่าวัยจะดูอ่อนลงถ้า อุทิศบุญไปให้เรื่อยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันไหม ถึงแม้ว่าในตอนนั้นภายในใจของคุณพ่อของลูกเทพบุตรใหม่เนี่ย จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอเลิศเบิกบาน และตื่นเต้นดีใจกับกายใหม่ของท่านเป็นอย่างมากก็ตาม แต่ถึงกระนั้น ท่านเทพบุตรภูมิเทวาหรือคุณพ่อของลูก ก็ยังมีรัก รู้สึกรักและ เป็นห่วงคุณแม่ของลูกอยู่เหมือนเดิมเนี่ย เรียกได้ว่าแม้กายภายนอกจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจที่รักคุณแม่ลูกบ่เปลี่ยนแปลง เพราะสองเฮาจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป โอ้นี่เนาะ
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ
<laughs> สุดยอดนะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่าน เทพบุตรภุมมเทวาหรือคุณพ่อของลูก มักจะคอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ติดตามคุณแม่ของลูกไป ในสถานที่ต่างๆอยู่เสมอ อีกทั้งท่านยังคอยเฝ้ามองดูคุณแม่ของลูก ด้วยดวงตาและดวงใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและปรารถนาดีอยู่ตลอดเวลา แม้กายมนุษย์หยาบของคุณแม่จะอายุ 84 ปีแล้วก็ตาม แต่ดูเหมือน 17 16 17 ของ ในสายตาท่านเสมอ นี่เนาะ โอ้ นี่ ท่านห่วงใยคุณแม่ของลูกมากไม่อยากจะจากคุณแม่ของลูกไปไหนเลยนี่เนาะ โอ้ความ ผูกพันนี่สำคัญเนาะ ซึ่งในเวลาที่คุณแม่ลูกและลูกๆทุกคนได้ทำบุญแล้วที่ส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ ท่านเทพบุตรภุมมเทวาหรือคุณพ่อของลูก บุญทั้งหลายเหล่านั้นก็จะไปเชื่อมจรดที่ศูนย์กลางกาย ของท่านเทพบุตรภุมมเทวา แล้วก็จะส่งผลทำให้กายของท่านเทพบุตรภุมมเทวา มีความสว่างไสวและมีผิวพรรณวรรณะ ที่ผ่องใสมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกมากๆอีกทั้งยังส่งผลทำให้อาหารทิพย์ ที่เกิดขึ้นกลางวิมานท่านมีความละเอียด ประณีตมากขึ้น ทำให้ทิพยสมบัติของท่านเพิ่มมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย ส่วนว่ารายละเอียดเมนูอาหารทิพย์ในระดับภูมิเทวาเนี่ย จะแตกต่างจากอาหารในเมืองมนุษย์อย่างไร ที่ว่าละเอียดประณีตเนี่ย มันละเอียดประณีตขนาดไหน และอาหารทิพย์ของภูมิเทวาที่เมียนมาล่ะ ที่ลาว กัมพูชา อินโดนีเซีย จะมีลักษณะเหมือนกันไหม ก็คงต้องรอเนี่ยให้มีเวลา เงินตรา และอารมณ์บวกกับยอดกฐินเข้าเป้า โอ้ ครูไม่ใหญ่จะได้เอามาเล่าให้ฟังในภายหลังจ้านี่เนาะ แต่เหตุนี้จริงๆทำให้ท่านเทพบุตรภูมิเทวา หรือคุณพ่อของลูกมีความสุข และปลื้มปิติใจเป็นอย่างมาก ในทุกๆครั้งที่คุณแม่ลูกและลูกๆทุกคน ได้ทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ท่าน ทำให้ท่านยิ่งรักคุณแม่เพิ่มขึ้น
ยิ่งทำให้ รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโห โห No ในเวลาที่ห่างกันแสนไกล ยังมีเธอปรากฏในใจใกล้ๆกันให้รู้สึกอุ่น ทุกๆคืนวัน เหมือนฉันนั้นมีเธออยู่ข้างๆกาย ยิ่งทำให้รักเธอมากขึ้นทุกวันยิ่งนับวัน ก็มีแต่ยิ่งซึ้งใจ ขอรักจริงๆเท่าที่ฉันมี ให้ถึงความดีที่เธอให้มา ยิ่งนานยิ่งรักเธอโห โห
ต้องไปเปิดแถวๆหน้าทำเนียบเนอะ สำหรับสาเหตุที่ทำคุณพ่อของลูกต้องมาป่วย เป็นโรคมะเร็งลำไส้และก็เสียชีวิตด้วยอายุ 86 ปีนั้น คุณแม่ 84 โอ้ หนุ่ม 36 ของภูมิ ยังติดตามสาว 84 ปี ยิ่งนานยิ่งรัก แต่นี่ก็เป็นเพราะวิบากกรรมปาณาติบาตในภพชาติปัจจุบัน ที่คุณพ่อลูกได้เคยฆ่าสัตว์ทำอาหาร เช่นฆ่าปลาเป็นๆในการผ่าท้องเป็นต้น และเคยฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นบี้มดตบยุงเป็นต้น ซึ่งวิบากกรรมทั้งสองแม้ว่าคุณพ่อของลูกจะไม่ได้ทำเป็นประจำก็ตาม แต่มันก็กลายเป็นวิบากกรรมหลัก ที่ไปดึงดูดเอาเศษกรรมปาณาติบาตในทำนองเดียวกัน ที่คุณพ่อของลูกได้เคยกระทำเอาไว้ในหลายภพหลายชาติก่อนๆนู้น ซึ่งก็คือวิบากกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและวิบากกรรมฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้มารวมกันส่งผล ดังนั้นเมื่อวิบากกรรมปาณาติบาตในภพชาติปัจจุบันและเศษกรรม ปาณาติบาตที่คุณพ่อของลูกได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ ในหลายภพหลายชาติก่อนๆโน้น ได้ช่องส่งผลร่วมกันในช่วงที่คุณพ่อของลูกกำลังจะหมดอายุไขพอดี คืออายุสังขารก็มาตรงนั้นด้วย จึงส่งผลให้คุณพ่อลูกต้องมาป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ และก็เสียชีวิตด้วยอายุ 86 ปีในที่สุด หมดอายุไขโดยวิบากกรรมมารวมส่งผลด้วยตามทันไหมจ๊ะ ส่วนบุพกรรมที่ทำให้คุณพ่อของลูกมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอดและมีอายุไข ยืนยาวถึง 86 ปีนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ บุญที่คุณพ่อของลูกได้เคยสั่งสมเอาไว้ในภพชาติก่อนๆนู้น ซึ่งเป็นยุคสมัยที่พระพุทธศาสนากำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ ได้ช่องตามมาส่งผล นี่นะจ๊ะ คือได้ทำบุญสมัยมีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ซึ่งในภพชาติดังกล่าว คุณพ่อลูกก็ได้สั่งสมบุญไว้ในพระพุทธศาสนาด้วย โดยท่านได้ทำหน้าที่เป็นมัคคทายก นี่มัคคทายกเก่าเนาะ ที่คอยอุปถากพระอุปถากวัด และถวายภัตตาหารในคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรในความปลื้มปิติใจอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ นี่นะจะคอยดูแลอุปถาก พระอุปถากวัดนี่นะจ๊ะ ให้ท่านทั้งแข็งแรง ให้ท่านทั้งอายุยืน นี่นะ ถวายภัตตาหารอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ถ้าพุทธบุตรอายุยืนพระศาสนาก็ อายุยาวนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เพราะนั้นผู้ให้อายุก็ย่อมได้อายุ นี่ และในทุกๆครั้งที่คุณพ่อของลูก ได้ทำบุญเนี่ยท่านก็ชอบอธิษฐานจิต อันนี้ไงอธิษฐานจิตใหม่ก็ได้ไหมจ๊ะ ตอกย้ำซ้ำๆอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอว่า ขอให้ตัวท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้และขอให้มีอายุยืนยาวนานไป ทุกภพทุกชาติ ในจากนั้นเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสม คุณพ่อลูกก็จะตั้งใจรักษาศีลแปดได้เป็นอย่างดี ด้วยผลแห่งบุญทั้งหลายเหล่านี้นี่เอง จึงส่งผลทำให้ในภพชาติต่อมาเนี่ย ท่านยังได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา และมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อีกทั้งยังมีอายุขัยยืนยาวนานติดต่อกันมาหลายภพหลายชาติ จบจนกระทั่งมาถึงในภพชาติปัจจุบัน ซึ่งบุญมันอ่อนตัวลงมาแล้วก็ยังยืนถึง 86 ปี ในช่วงอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ 75 ปีเห็นไหมจ๊ะ นอกจากนี้ผลแห่งบุญดังกล่าวซึ่งยังมีกำลังอยู่นั้น ก็จะส่งผลทำให้คุณพ่อลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีอายุขัยยืนยาวต่อไปได้อีกหลายภพหลายชาติทีเดียวนี่นะจ๊ะ ที่ยังพอมีกำลังอยู่นี่นะจ๊ะ ส่วนว่าเรื่องราวของคำถามข้อต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร และมีคำตอบเป็นอย่างไรเราก็คงจะต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ธรรมะ is good จ้ะ
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good.
Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.